สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีพฤษภธาตุดิน เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานเงินความรักนะคะ พฤษภธาตุดินค่ะ ตัวตนของตนเองนะคะ มีดาวมฤตยูทับลัคนานะ ยาวไปเลยค่ะ เจ็ด ปีเต็ม ดาวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงไป ปฏิวัติปฏิรูปตนเองใหม่นะคะ ตนเองมี วันที่ สี่ พฤศจิกายนมีดาวเกตทับลัคนาด้วยนะคะดาวเกตคือแรงกระตุ้นส่งเสริมมีหนทางออกให้กับการเปลี่ยนแปลงตนเองใหม่ ตนเองก็ มีการเปลี่ยนแปลง นะต้อง อ่ะอ่อนค่ะ อ่อนน้อมทำ ถ่อมตนเข้าไว้ทำตัวเล็กเข้าไว้นะ ปุตตะตนเองเกี่ยวข้องปุตตะ การลงทุน ความสุขสนุกสนาน การ ริเริ่มสร้างสรรค์บุตรหลานบริวาร สิ่งอะไรใหม่ๆ สิ่งเล็กๆนะคะ เมื่อ ได้ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงแล้ว สี่ พฤศจิกายนนะ สาม และ สี่ พฤศจิกายนนี้ก็จะได้ เปลี่ยนรูปตนเองใหม่นะคะ เพื่อการลงทุน การลงทุนนี้ ก็จะนำพาให้ชีวิตได้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนแล้วได้ลาภค่ะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ลาภนั้นคือการเงินรายได้ผลตอบแทนนะ การงานการสังคมเพื่อนการค้านะคะ การลงทุนคิดพูดคุยคิดเขียนการค้าการเดินทางไกลได้ มีการเดินทางเพื่อการค้าขายนะคะ ได้ลาภค่ะ ลาภนี้ก็ได้ รับความสำเร็จนะคะ จากทางไกลออนไลน์การค้าจากคนต่างถิ่นนะคะ รุ่งเรืองก้าวหน้ากับการงานอาชีพค่ะ ความรักคู่นะคะ ตัวแทนก็คือดาวอังคารนะ อังคารในเรือนอังคารคู่ค่ะ ผูกพันกันมั่นคงเหนียวแน่นนะคะ ถ้ามีอุปสรรคปัญหาอะไร คู่หุ้นส่วน คู่ค้าไม่ได้หมายถึงสามีภรรยาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าค่ะ ได้รับการที่อีกฝ่ายให้ลาภผลสนับสนุน มั่นคงค่ะ ผูกพันกันมั่นคงเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ ได้พบคู่ที่เข้มแข็งสนับสนุน ใน สิ่งที่ลงมือทำมั่นคงค่ะ มาดูกันที่ พฤษภกับไพ่ทาโร่นะคะ หยิบเลยค่ะ สิบใบ พฤษภธาตุดินค่ะ มีการแข่งขันค่ะแข่งอะไรยังไม่เท่าแข่งกับตนเองนะคะ อ่าฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบค่ะมี การแข่งขันเกิดขึ้นอันนี้ดาวอังคารนะ หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองกันเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนะหน้าตึกร้างฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็ได้ทำการงานการแข่งขันแข่งอะไรไม่เท่าแข่งที่ตนเองค่ะ สิ่งอะไรที่รกรุงรังกระจัดออกไปนะคะชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนนะคะทะยานมุ่งไปนะดาวอังคารในเรือนอังคารนี่ก็ในหลักแหล่งอสังหาก็ได้ลาภนะคะ แข่งที่ตนเองค่ะสิ่งที่ปรารถนานะหุ้นส่วนติดต่อค้าขายโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ให้เยอะเลยค่ะมีหุ้นส่วนทางไกล อันนี้ที่ผ่านมาขยายผลการงานสร้างงานด้วยวิริยะอุตสาหะมีการเงิน จากความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรค่ะมีการเงินผลตอบแทนรายได้ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะได้ลาภจากการงานค่ะ อ่ะรวยเลยค่ะอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นเศรษฐีแล้วค่ะ ก็ได้พบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองสนับสนุนถ้ามีปัญหาเรื่องราวของ การเงินนะคะก็ได้พบคู่นะ พบคู่แล้วการเงินมั่นคงปัญหาก็คือเกี่ยวข้องกับสตรีแม่ๆนะคะมีการ แข่งขันเกิดขึ้นนะถ้า เราอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครใครมีบุญบารมีมี บารมีเหนือกว่านะไปรบเขาก็แพ้นะคะ ความประมาทคือหนทางของชีวิตไม่แน่นอนนะไปพบแล้วเราก็ ไม่ไปเกี่ยวข้องค่ะ ครูบาอาจารย์เหนือกว่าเราก็ไม่เกี่ยวนะเรารับผิดชอบหน้าที่อันนี้มีการแข่งขันในดาวตัวแทนของดาวศุกร์นะตนเองนะคะวันทุนอุดมสมบูรณ์นะคะดาวมฤตยูทับลัคนาในชีวิตเปลี่ยนมีหนทางออกมีแรงกระตุ้นนี่ก็ได้พบกับคู่นะคะ ถ้าคนที่ ไม่โสดแล้วมีคู่แล้วก็ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะก็เป็นเศรษฐีแล้วเศรษฐีก็เรียนรู้ที่จะ ใจดีใจบุญทำบุญสุนทานนะเรียนรู้ ว่า บ้านตนเองหลังคารั่วก็ซ่อมแซมไม่ไปเกี่ยวข้องกับใครเรียนรู้ วางเฉยอุเบกขาเติมเต็มจิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้ยินดีบริหารจัดการภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายนะคะ หากินดมสมบูรณ์ค่ะ เป็นเศรษฐีค่ะ เศรษฐีนี้รู้คุณค่าการเงิน ก็ แบ่งปันต่อไปค่ะ